บ้านเดี่ยวสไตล์ gable ที่มีส่วนกลางที่สวยที่สุดในพระรามสอง จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ วันนี้พาไปดูบ้านเดี่ยวที่ทำเลดีมาก ย่านพระรามสองค่ะ ชื่อว่า Villaggio สอง พระรามสอง นะคะ โดยสามารถเข้าได้ที่พระรามสอง ซอยหนึ่งร้อยค่ะ ตรงมาเรื่อยๆ ข้ามทางรถไฟถึงแยกแล้วเลี้ยวซ้าย จากนั้นตรงเข้ามาหมู่บ้านของเราจะอยู่ขวามือเลยค่ะ เข้ามาด้านในแล้วเลี้ยวซ้ายตรงมาเรื่อยๆนะคะ บ้านหลังที่สาม ซ้ายมือเลยค่ะ โดยบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็นบ้านเลขที่ เก้าสิบแปดทับสาม ค่ะ เข้าไปดูข้างในกันค่ะ พื้นที่บ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ ห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบสี่ ตารางเมตร เข้ามาชั้นหนึ่งจะเจอห้องรับแขกโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ มีโซฟา บิวอินชั้นวางทีวี ชั้นเก็บของ ตู้เย็น พร้อมโต๊ะกินข้าว มีประตูด้านข้างสามารถเดินออกไปข้างนอกสวนได้ค่ะ นอกจากนี้ยังมีหนึ่งห้องน้ำและห้องครัวอเนกประสงค์ สามารถทำอาหารได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ไปดูชั้นสองกันค่ะ ภายในชั้นสองประกอบด้วยสามห้องนอน ห้องนอนที่หนึ่งจะเป็นห้องนอนโล่งๆ กระจกบานใหญ่ มีวิวรอบๆบ้านจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ห้องนอนที่สองจะเป็นห้องนอนขนาดเท่าห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ห้องนี้เนี่ยสามารถใช้เป็นห้องเก็บของอเนกประสงค์ได้ค่ะ ห้องต่อไปจะเป็นห้องน้ำ มีกระจกกั้นและยังมีแบ่งโซนแห้งเปียกไว้เรียบร้อยค่ะ ห้องสุดท้ายนี้จะเป็นห้องนอน master นะคะ ที่มาพร้อมกับตู้เก็บเสื้อผ้า เตียง king size ทีวี พร้อมโต๊ะวางทีวีค่ะ เรามาดูส่วนกลางกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าที่เนี่ยเป็นส่วนกลางที่ประทับใจมากๆค่ะ เมื่อเดินเข้ามาด้านขวามือนะคะ จะเป็นห้องนั่งเล่นส่วนกลางค่ะ ตรงเข้ามานะคะ จะเป็นสระว่ายน้ำที่แบ่งส่วนระหว่างเด็กและผู้ใหญ่ ฟิตเนสเนี่ยจะอยู่ด้านบนชั้นสองของสระว่ายน้ำนี้เลยค่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ชอบของที่นี่เลยนะคะ ก็คือสวนสาธารณะค่ะ ที่เหมาะกับทุกวัยมากๆ มีเครื่องเล่นที่เหมาะกับเด็กๆนะคะ เดินไปเรื่อยๆยังมีม้านั่งสำหรับผู้ใหญ่ หรือจะนั่งอ่านหนังสือชิลๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ก็ได้ค่ะ นอกจากบ้านจะน่าอยู่แล้วนะคะ ทำเลที่นี่ก็โดดเด่นไม่แพ้กันค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งห้างสรรพสินค้า เซ็นทรัลพระรามสอง บุญถาวร โลตัส บิ๊กซี โฮมโปร ใกล้โรงเรียน โรงเรียนศึกษานารี โรงเรียนสารสาสน์วิเทศเอกชัย ใกล้โรงพยาบาลนครธน และใครสาย pet friendly นะคะ ยังมีโรงพยาบาลสัตว์บ้านมหาชัยอีกด้วยค่ะ บ้านสวย สิ่งอำนวยความสะดวกครบ ทำเลดีขนาดนี้นะคะ ขายเพียง ห้าล้านเก้าเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ย รีบติดต่อเบอร์นี้ได้เลยค่ะ แอบบอกเลยว่าบ้านแถบนี้นะคะ ราคาขึ้นทุกปีค่ะ แล้วคลิปหน้าจะพาไปดูบ้านที่ไหนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แป้ง Property ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ